ไงนายเต้ไปบอก ไปตีถ้าใครมากัด
มาแล้วค่ะทุกคน
ถ้าใครมากัดหมาตีมันเลย
เรียนเด็กน้อยกินแรงเนาะมันแรงเนี่ยเนาะ
เนี่ยไม่ใช่นี่ก็อยากกันมันกินอีกแล้วเป็นเขาไปซื้อเอาขึ้นมาคืนอีกว่า
ถ้าเราขี่แต่ตรงเนี้ยเดินมาถ้ามาขี่แต่ตรง
<laughs> ระวังรถนะ
เพราะว่ามัน
เด็กๆ
ขี่ได้ เอาน้อย
เราบอกเราลอยหนึ่งหอดหนึ่งทางผมพอดี
ที่ท้องที่เรากันทำไมไม่ขี่ จอดรถที่ทำไม
มันยานรถกินเนาะ หลังนี้ไม่มีการบัตร ไม่เห็นนะ อยากจะบอก โทษเนาะ ตีไอ้เกอร์ไปสิลูกตีไอ้เกอร์ไปดิ ตีไอ้เกอร์ไปตีไอ้เกอร์ไป
ไป ไป
ยืนให้เขาไป
ไป ไป ไปไหม
น้ำตีไอ้เกอร์มันไปที่ทำไมมันชอบมาอยู่กับเราทำไมไม่ไปอยู่กับยายทวด
มันไปไม่ได้กลัวรถดำ
ยายทวดไม่อยู่มันเลยไม่ไป
อ๋อตัวนี้มึนอีหลีเด้อนี่ บ่นะ
เอาเขาคุณเลย เอาไม้มาเสียไม้มาตีมันตีไอ้เกอร์เนี่ยไปเกอร์ ไป
ฟัง
จุ๊บ
ครับ
ที่มันมึนเนาะ
เฮ้ยน้ำลายยืดมากไปแล้ว
น้ำลายยืดมาก
จุ๊บหน่อย
ยืดมากเลย
จุ๊บ
น้ำลาย
จุ๊บ
คนหือ
น่ารัก
สาวเขา
เราคนสวยเราเนี่ยตัวเราเนี่ย
แน่
นั่น มันบ่บอกน้ำได้ป่ะนี่
ตัวน้องนี่ก็
อีเบ้
ดื้อ
อีเบ้
นี่สวกขาด้วยนี่สวกขาด้วย
เกอร์
ตัวน้องนี่ก็ดื้ออยู่เด้อนี่
มา
ไปหนีหนีเกอร์หนี
มาแม่
วันนี้จะขึ้นไปดู
มีได้ไหมมีไอ้เอาไป
ผู้ใดมามันนี่น้องบัวน้ำ
ไม่อันนี้ก็ไม่ดี
มาหาหิน โอ้นามสกุลเจ้าของ
เราก็บ่ทันได้ปิดถือว่า
อืมอืม
พี่นามันมัน
มันพามาแล้วว่ากัน
มันไปแล้วรถดำอ่ะ
เนาะ นักว่าน่าสิสร้างปิดเนาะ
วันนี้ผู้สาวฉีกบิลสวยค่ะทุกคน
รถดำไปแล้วค่ะ
ดีแล้วผู้ว่าบ่สั่งปิดว่างานอื่นสั่งปิดได้ดีแล้ว
อืม อืม
งานเจ้าของไงจังหวัดเจ้าของเด่นื
อ ม
สร้างปิดแน่นเสียหน้าบอก
ดื้อจังเลยนะ
เราไปเดินเล่น
คือว่าอีที่ติดน่ะก็มาเที่ยวในงานพร้อม
รถดำมาแล้วไป
มันมีคนติด
เฮ้ยนั่นไง
ติดอยู่หน้าวังหน้ากลางหน้าวังหรือไง
นั่นไง
ยาปอจะกินปลาทำไมนี่ก็ไปฮอด
เป็นคนมาแตาใสจ้ะคนมาแตาใส
คนบ้านเขานี่แหละนะวังแถวจังหวัดเขานี่แหละ
ติ บ่เขาติดมาแตาใส
ไม่รู้กันค่ะบอกว่าติดมาจากไหน
ถ้าเบิ่งผมผิดล่ะได้ข่าวว่าผมผิดล่ะ
อะ อะ อือ
ถ้ามาพงศิษฐ์มันก็ติดหลายตัว หน่อยซะเบิ่งพงศิษฐ์อ่ะ
เออ
แก้บ่ได้หนู
หมูเขาไทยเบิ่งอ่ะอุ้ยคนหลายเพียงนี่อุ้ยโชคดีให้ไม่ได้ไป
แก้บ่ได้
ไออาจไออาจสวนนั่นนั่น
แก้บ่ได้ครับ
ไอ้อะต้นจะติบ่ไป
อันสวนนั่นนั่น
พู้นน่ะ
อันนั้นไหมที่แววไอ้นั่นไหมแววอันปลาทูไหม
อยากไปนำเขา
เพิ่นก็เป็นกันได้ไรน่ะเรียกว่าทู่น่ะ
เออวันนี้ วันนี้
อันนั้น
พันธุ์อเมริกันบูลลี่
ใส่ตัวใหญ่มันเป็นตัวเลยครับ
แต่ว่าตามันคือ
เรื่องลูกผสมจี
สีนี่เนาะ บ่น่ะ บ่น่ะ
ตาลบ่สีอันอัน น้ำตาลคือหมาส้มอื่น
จะเทาก็บ่เทา จะฟ้าก็บ่ทาฟ้าเด้หนู
แต่ส่วนมาก หมามันสิสีน้ำตาลน่ะนะ
แตัวาหนามเคลื่อนยังกว่าพันยังกว่าพันนั่น ยังกว่าพันส้มกัดคนดีๆนะ
พิทบูไหมเนี่ย
เออ
มันสิคล้ายๆกันแหละจ้ะแต่ว่ามันเป็น
หนาม
อืม
บูลลี่ มันเป็นพ่อพิทบูแม่บูลลี่จ้ะมันเลยผสมกัน
โอ้
อืม
ลูกซอดลูกซอด
ลูกซอดลูกเครื่อง เครื่องลูก วันนี้ทำไมมันดูผอมๆนะ ลูกค้าพูดไปก็บ่กินได้แบบ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วระวังรถนะ
อืมก็นั่งซื้อบ่กิน
อ้วน
บ่กินเหล้ากินเบียร์ได้มื้อนั้น
อ้วน
ไปแบบพื้นๆไง
อ้วน
คือ
ขอหน่อยครับ
คืออาบน้ำ ทาแป้งทาครีมที่สินอนแล้วไงเขาบ่ลบพอดหน้าไปสิ
ไปเฮ้าเอาท่าสวยๆ
เฮ้ยก็จะกลัวว่าซั่นโอ้ยบ่เกี่ยวบ่ได้เลย
แต่สีกางเกงเขาก็กินขาดแล้วล่ะ
นั่นดวงสวนก็บ่อยากไปดอกว่าจะเกี่ยว
<laughs>
น้ำ
แต่ว่าสดบ่สดอีกเรื่องหนึ่งเด้อ
น้ำ
<laughs>
ทิ้งไม่ไงนี่ฮอดหัวบักตา
พี่พอมาช่วยผมหน่อย
อัน บ่ได้คำให้ทำลูกน้องกินข้าวอยู่แล้ว
ถามว่าเฮาสดบ่วางสินะ <laughs>
โอ้มันจะล้มมันจะล้ม
ไป ไปไหนนะ
นั่นนั่นนั่นผักน้องทำไมอ่ะ
ได้บินที่ใดแล้ว
เอาขาออกหน่อย
เราหากินได้หากินก็ได้กิน ว่ากินรู้ไปแล้ว
คันคันนั้น
กล้องทำไมมามืดจังอ่ะ
ถ้าในความคำว่า
มันมืดค่ะเพราะว่าไม่ได้ปรับแสงค่ะ
ว่าหากินแต่ที่ได้รู้ได้หลายที่ว่าไหนจำ
จะพ้องแล้ว
ไหนดูซิมันมืดจริงหรือเปล่า น้ำตกมาเป็นพอมืดในโทรศัพท์มืดว่าเลย
ระวังรถชน อย่าไปใกล้ถนนนะ อย่าไปใกล้ โอ๊ยเบิ่งเด็กน้อยดู
ก็ได้ออกไว้ขังบ้านบ่หรือไม่แบบเออที่แม่แนะนำมา
นี่อยากขี่
นะ
ถามพี่เขาสิพี่เขาโสดไหมระวังรถนะคะ
ออกไว้อยู่บ่
โสดบ่ครับ เขาถามว่าโสดบ่ โสดบ่เต็มปาก
สดอยู่สะไฟ เออลูกข่อยเด้อ
เอาเอาเอา
ลูกข่อยเนี่ยมักอย่างได้ช่วง
แนวไหนเนาะบัดนี้
เขินอะไรอ่ะลุกขึ้น
เป็นหยังหรอวะ
เฮ้ยเด็กน้อย
ตดไปเด้อง่ายอย่าดื้อ
อย่าดื้อกับนกพี่ไม่เอาไม่ดื้อ
แล้วอย่าหน่อยตดไปเด้อ
ไอ้นี่มันชอบกอดชาวสวยๆนี่
อืม ปันนะ
เนี่ยอีตีเด้
อะไร
ลายนัก
เอาอะไร โอ้ย
จ้า
ยางไม่อยากให้ขึ้นยางไม่
ไปไปไปทางนี้
เฮีย
โกโก้
เฮีย
โทรหาเฮียก่อนนะเฮียยืมรถได้เด้อ
ดื้อนะเรา
รถอยู่ใส่ ไม่รู้ ใครบอกพระ เออ พ่อขี่ไป กับย่า แม่ น้องพ่อจอดรถย่าไปไหม ไปกับ
หนูหนูสูงเท่าไหร่นี่
ร้อยหกสิบสามจ้ะ
เอ้าเขาก็สูงซ้ำกัน เอาอีหลีติใดๆมาเทียบกันมึงดู
ไปหกสิบสามจำกัน เดี๋ยวก็สิซ้ำกันตัวเราหกสิบสามเมตร
หรือน้องหรือน้องสูงกว่า น้องสูงกว่า
ไอเดียกันนั่นละ
ละเม็ดตัวติเนาะ
ไวไฟอยู่
ชื่อว่าหยังเนี่ย น้องชื่อ
น้ำจ้ะ
น้องน้ำ
ไม่รู้ไม่ทำเน็ตแบบเร็วๆไหม ไปสมัคร
สวย
ไม่ได้สมัคร ปีหนึ่ง ไม่ไม่หมายถึงเข้าตัวไหนมันถึงจะเร็วไหม
สาวฉีกบินค่ะ
ไม่มีแล้ว Wi-Fi มัน มันมาแล้ว ลงพันมา อะไร
ไปลูกไปน้องแนวท่าน
โอ้ยจะเป็นหยิบดีให้
น้องน้ำอยู่ปีหนึ่งค่ะ
เล่แบบนี้เป๊กเล่งว่ะ
เด็กเลย
นี่มองสีบินเนาะเพราะอยากยำมดบินกินมันเหรอฮะเกี่ยว
มันหนัก
บินนั่นก็จะ ไปใส่ดังนอนเลย ไปไล่
คันได้บ่เนี่ยจะสิจะสิยำกินบิน
อันนี้สิใส่ดังนอนค่ะ อันนี้สิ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 กิน
ปลาลาดที่ใส่หน่อย
จ้านี่เอาลงมาแล้วนี่เด้
ถ้าไม่ได้หรอกเขาคนนั่งเดียวจบแล้ว
วัน
เอาเนี่ยกับแก้มตัว
อันนี้อยู่ในป่าค่ะ
เจ้าไปหากันไปอย่าว่าไก่ข่อยเด้อก็โควิดแบบบักโซซ่านไปเที่ยวงานมา
กับเขา
มันล่าออกแล้ว
เด้เมื่อนี่
หืม
ฮะ
เพราะว่ามันล่าออกแล้ว
บักซ่า
เออ
มันคือเล่าอ่ะ
แรงไข่เขาเครื่องนึงออกไปบ้านเขาเครื่องนึง
โสดไหมโสดไหมโสดไม่เต็มปาก
นี่แดงไข่ออกไปบ้านเครื่องนึง
บ้านนี้กินเลยนี่
คันแม่นอันนั้นก็สิบอกว่าอยู่อ่า แปลงนี้คือบ่มีเป็นอาทิตย์แน่นอน สิอยู่เป็นอาทิตย์เลย
เกี่ยวห้องมือ
แม่นบ่ก๊อด
รอบแรกใช้ชุดนักศึกษาผม
วันแล้ว
นี่อยากเห็นเหรอวะ
บ่ได้เห็นน้ำหมู่อะ
เห็นได้ยังไงเดี๋ยวนี้ชุดนักศึกษา
โห นี่เนาะ อันแหกมันมองมันแหกยังไงนะ
ต้องไปติดตามนะ
มันแหกขึ้นมา แหกขึ้นมา
มันเป็นสไตล์ ได้ละเอาใส่ได้ละ
งามดีวะ
เอาไข่ใส่ไว้ในหม้อได้ปะ
เจ๊กับบ่สู่คนของใจเราเหมือนกัน
เอ้าสูงซ้ำกัน สูงซ้ำกันกับใหญ่เลย หุ่นดีดีหน้าตาน่ารักน่ารัก
เอาเซเว่นในถุงยางอะไรยี่นู่นว่าไว้ในถังข้าวสารเนี่ย
หืม มา
มันก็อยู่บนเตีย
เสียใจที่สุดแม่นเอ็มวันเด้อ ได้เปรียบที่สุดแม่นอั่นบ่าวตาละบัดนี้ บ่าวตาบ่าวปามบ่าวก๊อตบ่าวเบียร์
โอ้ยสัตว์ท่านจอดอาบน้ำมันเหรอ
บัวจะคือ
เอา
โอ้เซเว่นถังเขาเนาะ
เอา
นี่เหรอวะ
เครื่องไป
เออไว้ที่นี่แหละเอาไว้หลายเลยก็ไปเอาอยู่บ้านก็ได้ดอก
อืมเอาเอาก่อนเอาเอา
เออไว้จะพ่อขับเข้าพ่อขับนี่
เอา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  เอาไปโลด อืมอืม
มันจะแตกมันนี่เนาะ
เอานี่
นัดขากันได้
อีกหาหน่วย
นั่นปลาหมึกก็หันปิ้ง
คนเสียใจที่สุดเป็น เอ็ม วัน
กินแม่บักนัดน่ะ
อยู่ในป่าค่ะ คนอยู่ในป่าไม่ได้เจออะไร
ปรุงเนาะ ก็ก่อนบอกความเมื่อไหร่กินมาเห็นหน้าทั้งขู่มันโหดเลยเห็นบ่
ก็ ถ้าเกิดได้คนนี้ลืมคนเก่าวะ
ลืมแล้วเนี่ย
มึงเสร็จกูว่าเขาไปเปิดเบิ่งกันว่าเหรอ
<laughs>
แต่บุ้งเลย
อันนี้เขาจะเฮ็ดจังไดกินเนี่ย
ถ้าได้คนนี้ก็จะลืมคนที่แล้ว
ทอด นี่ก็ขอแรงกินปลาลาพริกอันนี้ซุปกับทอดก็ได้เนี่ย เนี่ยเป็นชิ้นแรกมาครึ่งนึงก็ได้เนี่ยเช็ดถุง
หืม
สามสี่ห้า
เล็กน้อยครึ่งนึง
สองสองสามหก
ใส่กวางเฮา เอาไปเอาไปบ้านจะเครื่องมา
หืม
คือบ่เปลี่ยนแนวใหม่
ใส่ตู้เย็น
ครับ
เออใส่ตู้เย็นมากเลย ไปกินแล้วอื่น
ว่าคุณลงไปมันนั่นเลย
ทอดไข่เอาบ่
เดี๋ยวอบมาอบมืออื่นต่อไม่ตู้อบอยู่
อันนี้แซ่บ
เอาแต่ไข่ไง อืม
ๆเอาแล้วครับ
เอาเลยบ่
มันได้ได้ขู่นี่บอกป่ามันได้ขู่
เครื่องหนึ่ง
เอามันนี่ก็ได้ อย่างมันเป็นแนวใหม่
นี่แหละที่กินเท่านั้นแหละ
อาหารเยอะแยะ
ปลาลาพริก
ปลาราดพริก หมูย่าง
น้ำมันหมูก็ซื้อมาหวานได้ขวดบางเงี้ยตัวน่ะ
แล้วก็ไส้กรอก แล้วก็ไข่
เออใส่ขวดนึงเนี่ยได้ซื้อมาอยู่ขวดใหม่
ต้องโดบไข่